สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แรกนี่ออกหากินหายาค่ะหลังจากที่ฝนตกเนาะค่ะพี่น้อง
เอา
มาพอแล้ว
อึ้ง
ตัวที่สองเด้อค่ะนี่บ่แม่นตัวแรกตัวแรกสาวกรรณิกาให้เห็นเป็นเขียดค่ะแต่อยู่คนละหมองก็เลยไปทายจับเลยลูก
เอา ครับ
พออันใดเอาอันนั้นเด้อค่ะมื้อนี้ สิมานหยังแน่ๆก็รอลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้อง นี่เคโมค่ะพัดนี้ตัวนี้ จุ๊บ มื้อนี้เฮาได้มือจับมานำเด้อค่ะนี่
เนียน
มือแซนด์วิชคุบเลยลูกคุบเลย เพราะว่ามันเต้น ได้บ่ แม่งกะหลายเด้อค่ะพี่น้อง คาราโอเกะกับปองคาราโอเกะ <laughs> พี่น้องค่ะต้นนึงค่ะ
เรียกกับผู้เฮ้ย
เตรียมโต๊ะสิเต้นอย่างเดียวเลยอยู่ข้างหนทาง เอ้ยนั่นได้บ่บ่ได้ ดีค่ะหลีแต่ไปไหมนี่ฉันแนมเห็น นี่แน่
เต็มฟังหวยเลย
อู้แต่พังหัวเลยบอกสู้พี่ว่า เอาแล่นแล่นแล่นทั้งคุณ พี่น้องซุ่มกับบ่ได้กบนะ กบกบนะกบนะ พี่น้องเขียดค่ะ เขียดอีโมตัวใหญ่ๆเลยมามามา
เอา
โอ้
วิดวิด
อะไรล่ะ
นั่นแหละ
นี่ดิ จับปุ๊บ
เออ
คุบปั๊บจับดีๆ
เอาดิ ใหญ่อีหลี
อุ้ยพี่น้องใหญ่ฮือแซนด์วิชว่าแถวบ้านเฮามันตัวใหญ่เนาะลูก
เนี่ย
ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องทั้งผีมิดๆแน่
ดูดิ
แล่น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  ซุ่มก็บ่ได้ ซุ่มก็บ่ได้ไก่ก็บ่ได้
นั่นไหนอีหลี นั่นจับ
โอ้ยจับจับนั่นละ
ตีแตก
เอาเร็วๆ ใส่เลยคุบปั๊บคุบปั๊บเลยลูกอุ้ยแมงเมากะหลายเนาะ
เนียน
เอาพี่น้องตัวยังไงเลยค่ะ
ไง
เดี๋ยวอย่าให้มันเต้นมาตำแม่เด้
เอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
ดู
เอาเลย แม่พ่ท่านได้จับภาพได้บ่เป็นหยังอย่ามันเต้นเนาะอุ้ยตัวบักใหญ่เลย
เนียน เอา
เสียดายค่ะมันเต้นก็สิเสียดายเนาะค่ะ
จับคนละโซ่
เอาพี่น้องคู่ค่ะ คู่ไห้
น
ไห้
ี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุบสองคนพอลูกพร้อมกันเลย
เอา หนึ่งสองสาม
แม่งเขาตา โอ้ยลำบากยากเนาะ แม่งหลายค่ะ
เนี่ยอุ้ยแม่ง
โอ้ย พออีกแล้วค่ะ นี่ พออีกแล้วค่ะพี่น้อง สลับวังหนึ่ง เอา ลงมองเขียดจะคล้องหรอบัดนี้ เอา ลงมองเขียดพี่น้องเศร้าพอแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่กูนี่เขียดดุก เห็นยัง นั่นละ ตัวใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ เร็ว จับ
นี่
นี่เขียดพุ่นกับเขียดนั่น
เอาตัวนั้นก่อนวิทย์
ตัวบ่เห็นนะ
บัว
คุบค่อยๆคุบค่อยๆ
เอาตัวนั้นก่อน มา มันอยู่ไกลกันเนาะ
อยู่เป็นคูเลยค่ะ อย่าสาดไปถอย นั่นละจับ นั่นละ จับเบาๆก็ได้ <laughs> ตัวนึงค่ะพี่น้อง นี่
ครุบครุบ
เร็วๆปั๊บมือ
ครุบมึบ
ที่เต้น ย่านแต่มันเต้นนี่แหละ
เอา
โอ้เหลือมเต้นทรงซางทรงซางกันเนี่ยยามแล้วเด้อพี่น้องนี่
แล้วนี่
นี่ค่ะพี่น้องหนึ่งตัวคุบ โอ้ของแล้วเว้ย จับเอาแบบหน้าตาสวยเลยเนาะ จับแบบไม่ต้องคุบปั๊บเลย <laughs> นั่น ยังไง จับนานจับคอยโพด ไล่นี่ลงหลุม ลงหลุมตรงนี้นั่นนั่น อุ้ยคือเนาะ อุ้ย เสียงหยังเหรอนึกอื้อห้องติเนาะอุ้ย
จับลูกจับ
โอ้ยหมูจูฟูอยู่นี่ โอ้ขอไปด้วยค่ะพี่น้อง ภาพบางเทือกะก็คือกลางเว้นเนาะ
แมงก็เยอะ
อย่าให้รุดเด้อ
จับสองมือเลยตัวนี้
จับแหงตุ่นแท้ลีลาแหงกู นั่งโตดหมดเตรียมโตเลย
เอาข้างหลัง
จับ ตัวแบบไง เย็บขึ้นเร็วๆเนี่ย
<laughs> เอาออกแน่นั่น มันอยู่ข้าก็บ่ออก
เฮ้ยแม่งพี่น้องเอ้ย แม่งคักอีหลีค่ะ คุบปั๊บ นั่นละ โอเค พาดพี่น้องอันนี้แม่บอกใหญ่เลยค่ะนี่ จับเองเด้อค่ะ เอ้ย นี่แน่ นี่ตัวนึงค่ะ ฟึบ นี่
ต่างชาอยู่เลย
คุบเลยตั้งท่าสิไปแล้ว สั่งว่าแล้วรู้ทุ่ง
เห็นปะ
เร็วแล่น เห็นยังนั่น โอ้ยพี่น้อง
โอ้ย
ภาพกีฬามัน
โอ้ยอยากวิ่งก็บ่ว่าเนี่ย
โอ้ย จับลูกจับ โอ้ยแม่งกะไรค่ะพี่น้องมันยังเขียดแต่ละเทือกันเนาะ
บ่ได้มาเยี่ยงแม่งเลยเนาะ
โอ้ย ใส่ไปเลย พี่น้อง
ครับบ่เห็นดอก
ให้เขียด
อันนี้นี่
โอ้ยมันดูด
มันดุนะก็เปิดมาง่ายเลย
เอ้า ได้เลยเลียนคือวงนึงอีกได้น่ะเห็นบ่
เดินเลยนั่นนั่น จับอีกมือหนึ่งจ้ะเลย
อย่าจอบไร
เอ้ย
จะเป็นจอบดิ
เอา
ง่ายๆงามๆอีก ตัวนั้นเต้นไปแล้วเมีย สิหาค้อนพอบ่เอาครบเลย
ไอ้น้อตัวนี้
ใบใหม่ค่ะเดี๋ยวบ่เห็นดอกพี่น้อง
นี่ เห็นบ่นี่
โอ้โอ้โอ้
ปุ๊บ
เอาเลยนั่นสอดใบใหม่นั่นแหละ จับง่ายขึ้นมาเบิ่งตัวบักใหญ่เลยตรงนั้นกับตัว
เต้น
นี่เด้อพี่น้องอย่าเผาอย่าเผาอุ้ยนั่นนี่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 มองขา
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วมันสิเต้น
มองขา นี่นี่นี่น้ำมือได้อยู่ นั่นแหละ <laughs> ว่าแต่สิบ่ได้พี่น้องนี่ค่ะตัวนึง ท่านบ่ เขียดกับเพิดเพิด พอเป็นครูเลยเด้อค่ะนี่ อีกตัวนึงอยู่ข้างหน้าค่ะพี่น้อง โตค่ะแยกกับเบาสุวิทเด้อค่ะเอียง กำสองกำสาม กระไรค่ะพี่น้องตรงมีการพักยกเกิดขึ้นโอ้ย แม่งหลายเหี่ยง อุบมวนๆเลยเด้อค่ะบางตัวกับทายบางตัวกับบ่ได้ทายค่ะพี่น้อง หลายอยู่ค่ะโอ้มาไก่กันแล้วเด้อค่ะจับเลยไอ้ อุ้ยแมง
โอ้ยนั่นนั่นนั่นนี่นี่นี่ยิบ
เรียนนั่นนั่นนั่น อุ้ยแมงพี่น้อง โอ้ย เห็นบ่เห็นเห็น
บ่
เสียงหยังอึงกะห้องพ่ออึงวงหนึ่งเอ้ย พี่น้อง ตัวหนึ่ง จับเลยลูก ตัวใหญ่อยู่
เอาจับ
เอาไฟออกเอาไฟขึ้น นี่จับเลยไอ้ ตัวใหญ่งามๆอยู่เนาะเขียทางนี้
แม่น
หากแต่บ่ค่อยได้ทายเด้อค่ะพี่น้อง
บางโตกับไทย
ยุ่งมันหลายโอ้ยบ่แม่นยุ่ง
โอ้แม่ง
แมงมันหลายค่ะอุ้ยได้หลายเลยนี่ถุงบักใหญ่เลย
อู้หักเลย
เกินมากับพวกเขียดได้หลายปานนี้เนาะไปไป กำลังอวยค่ะอวยลงแมงหลายแฮงอีหลีพี่น้อง
ข้อแดงเมื่อไหร่
ทั้งกัดทั้งเข่าตาเนาะค่ะ ย่านเข่าหูกระพอง
เขาแล้วหักแก้ออกได้
พออีกแล้วค่ะ บรรยากาศยามคืนกะสิบ่คือยามเว้นเนาะค่ะพี่น้อง ไปเขียนลงไปใส่บ่ได้แถลงหูกับปูตัวนี้บ่ได้ซ้ำพี่น้องไป
โอ้ย
ให้เขียด
ดิ ไปหารถก็กลับรถจับไปเรื่อยๆแล้ว ไม่เห็นหรอก
มันอยู่ในหลืบ
ไอ้เหยียดจริงนิ่ง
<laughs> คือจะได้ โอ้จับ ใหญ่ๆเพิ่นว่าเบิ่งแมงบินเป็นส่วนๆอยู่
ใหญ่เลย นั่น
อีบ
ใหญ่แห้ง
อุ้ยบ่น่าปิดเลยเนาะ เพื่องบ่น่าปิดแหม
เมียน
เอาเลยอ้าย
เปิดบ่ได้เลย
บ่ อีบ
ใหญ่แห้งแม่น
เขียดแม่นี่
เบิ่ง เห็นบ่
เห็น เอา
อู้ยใหญ่ครับ
นี่ก็กระจับมา อีพี่น้อง
เงี้ยงแค่
เงี่ยงแป๊บเดียวเนาะค่ะ2 ชั่วโมงบ่บุออกมาบงถุ่มกลัว
แม่นชั่วโมงประมาณชั่วโมง
เงยเงยขึ้นอายอู้ยเขียด นี่สวดสวดสวดเลยพี่น้องมันมันค่ะ
นั่น หลายคัก
อู้หลายหลายอีหลีไปสำหรับคลิปนี้ค่ะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ
เจียงบ่
มันมันได้หลายหลายนี่เห็นบ่เอาถุงไงมาเนาะมื้อนี้เนาะ
หมานแห้งมื้อนี้มึง แม่น
ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้ะ ลาไปก่อนค่ะพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะได้กลับเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำเด้อค่ะเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อๆไปของสาวกรรณิกากับวาสุวิทย์ค่ะไปละค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย